ปะ เรามาทำตามสัญญาที่ให้คนดูไว้ดีกว่าวันวาเลนไทน์
เริ่มทำเลยเหรอ
ใช่
โอเคป๊าคิดไว้แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้เราทำคัพเค้กก่อนคัพเค้กวันวาเลนไทน์ปั้นกุหลาบเดี๋ยวคนจะได้รู้ว่ากุหลาบเขาปั้นยังไงจะปั้นให้ดูป๊าเป็นหมดอะทั้งกุหลาบบีบทั้งกุหลาบปั้นนะโอเคเดี๋ยวปั้นกุหลาบให้ดู
โอเค
โอเคเดี๋ยวทำเลย
ไป นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ดูนะวันนี้เราจะทำชิฟฟ่อนเค้กนะเป็นเค้กถ้วยเป็นชิฟฟ่อนเนื้อชิฟฟ่อนเนื้อชิฟฟ่อนก็คือแยกไข่ขาวไปตีต่างหากอันนี้คือไข่ขาวกับน้ำตาลส่วนหนึ่งพวกนี้ก็คือมีแป้งมีน้ำตาลมีนมแล้วก็มีไข่แดงมีผงฟูมีเกลือแล้วมีเนยละลายเดี๋ยวเอาเนยไปละลายก่อนนะเอาเนยไปละลายก่อน
โอเค
โอเคไป
ไป
เอาเนยละลายก่อนเนาะ
อันนี้ป้าจะทำกี่อย่างเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ย
จะทำเป็นกุหลาบสีชมพูกับสีแดง ปั้นกุหลาบแล้วเดี๋ยววันหลังทำอย่างอื่นอีกมีอย่างอื่นมีอีก2อย่างบางคนบอกว่าเนยละลายต้องร้อนไหมต้องเดือดไหมก็แค่ละลายอ่ะมันจะร้อนหรือไม่ร้อนก็ให้มันละลายก็พอแล้ว
ป้าจะ spoil ไหมว่าป้าจะทำอะไร
ฮะ
ป้าจะ spoil ไหมว่าป้าจะทำอะไร
เป็นพวกช็อกโกแลตแล้วก็เค้กสตรอเบอรี่รูปหัวใจดูนะนี่นะละลายหมดยัง
นี่ละลายหมดเลย
หมดแล้วพอแล้วไปเริ่มผสมโอเคใส่เนยละลายลงไปใส่ส่วนผสมที่มันเป็นน้ำก่อนนมเนยเอาไอ้นี่ใส่ไปน้ำตาลทราย คนไปเลยให้หมดส่วนผสมของน้ำไปก่อนแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องอะไรก่อนอะไรหลังตรงนี้ผงฟูนะใส่ไปแล้วนะเกลือ แล้วก็แป้งทีหลังสุดอ้าวเดี๋ยวเราก็ ที่เหลือคืออะไร
มีไข่กับน้ำตาล
ไข่ขาวกับน้ำตาล
ไข่ขาวกับน้ำตาล
เดี๋ยวเราไปตีทีหลังสุดอันนี้ก็คือคนให้มันอย่าเป็นเม็ดนะคนอย่าให้มันเป็นเม็ดถ้ามันเป็นเม็ดเค้กเราจะเป็นไตนะก็ง่ายๆคือคนจนเนียนอ่ะบางคนบอกคนนานได้ไหมป๊าถ้าเราคนมันไม่เข้ากันก็ต้องคนจนมันเข้ากันนะเนาะจะบอกว่านานหรือไม่นานไม่รู้เราไม่มีเวลาเนี่ยเราคนจนมันเนียนแหละมันเนียนเสร็จเราก็ไปแยกไข่ขาวตีเลยโอเคเนียนยัง
โอ้เนียนแล้วเนี่ย
เนียนแล้วเนี่ยโอเคพอแล้วนะ
ให้คนดูดูเนื้อหน่อย
อ้าวไป
อย่างนี้เลย
เนียนเหมือนไส้เอแคร์ไหม
โอ้เหมือนเลย
เหลือไข่ขาวกับน้ำตาลนะวิธี ตีไข่ขาวกับน้ำตาลจำได้ไหมป๊าป๊าเทใส่ลงไปแล้วนะเดี๋ยวใส่น้ำตาลยังไม่เทนะไปตีก่อนไป ให้ตัวนี้ตีนะตีไข่นะตีไข่ขาวตีเบอร์อะไรจำได้ไหม
ตีเบอร์แรงสุด
แรงสุดของเครื่องตัวนี้ก็ใช้เบอร์2ครึ่งพอเบอร์2ครึ่งป๊าตีแล้วนะตีจนเป็นฟองละเอียดจำไว้นะถ้าเราตีไปทำขนมเค้กตีเป็นฟองละเอียดแล้วก็พอโอเคนะ โอเคตีแล้วนะ เดี๋ยวจะหยุดเครื่องให้ดูแล้วเราต้องยกหม้อทุกยี่ห้อป๊าป๊ายกหมดตะกี้มีคนโทรมาถามว่ายี่ห้อนั้นต้องยกไหมยี่ห้อนี้ยกไหมโฮบาทป๊าก็ยก KitchenAid ก็ยกยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ป๊ายกเพราะมันต้องตีถึงก้นไม่งั้นถ้ามันไม่ถึงก้นแล้วเดี๋ยวเค้กเราขึ้นไม่ดีอ้าวดูก่อนนะหยุดให้ดูละเอียดยัง
ยังอันนี้ยังไม่ละเอียด
ยังนะยังตีต่อนะยังตีต่อนะ เอาดูดีๆละเอียดยัง
โอ้นี่ละเอียดแล้วนี่
ละเอียดแล้วนะป๊าจะตีแล้วนะป๊าจะใส่น้ำตาลแล้วนะเอาตีต่อไปใส่น้ำตาลใส่เลย
ใส่เลย
แล้วทำไง
คุย
เอาคุยข้างๆตะกี้น้ำตาลมันกระเด็นมาติดข้างๆแล้วเราก็ขูดที่แส้ให้มันจมไปในแส้ให้หมดเลยพวกนี้ต้องเอาลงไปหมดเลยนะให้น้ำตาลมันจมลงไปในไข่ขาวเลย ตีเท่าไหร่
อีกครึ่งนาที
ครึ่งนาที
เฮ้ยจำได้ละ
ครึ่งนาทีนะ
<laughs> ป้าจำตอนที่คลิปแรกๆเราทำได้ไหม
ใช่
<laughs>
ป้าจะทวนเรื่อยๆคนไหนรู้แล้วอย่ารำคาญนะเพราะว่าคนเพิ่งเข้ามาดูก็มีเยอะเขาจะได้รู้ว่าตียังไงเรารู้แล้วไม่เป็นไรให้คนอื่นเขารู้บ้างนะพอแล้วล่ะครึ่งนาทีแล้วนะ
โอเค
ไปพอแล้ว
โอ้ใส่อย่างนี้เลย
ใส่หมดเลยเดี๋ยวคลุกทีเดียว
คัพเค้กป้าทำอย่างนี้หมดเลยนะ
คัพเค้กที่ป้าสอนนะแบบนี้
ช็อกโกแลตก็เหมือนกัน
ใช่ใช่มันมีหลายสูตรนะอ้าวก็คนอย่างนี้จะได้กี่ถ้วยไม่รู้จักป้าจำไม่ได้ น่าจะได้สัก15ถ้วย ป้าจะไม่แซะไม่เอาแส้คนรู้ไหมทำไมรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราใช้แส้คนเค้กมันจะยุบ
เหรอ
ใช่ถ้าเราแบบนี้เค้กมันจะไม่ยุบถ้าใช้ใบพายอ่ะเค้กมันจะไม่ยุบแล้วยิ่งคนมือยิ่งไม่ยุบใหญ่เลยอ้าวตอนนี้มันจะเข้ากันแล้วนะป๊าเอาตรงนี้เคลียร์ลงไปก่อนจำไว้นะเค้กจะเข้ากันต้องเคลียร์ไม้พายแล้วนะเข้ากันยัง
ความละเอียดนี่เข้าหมดแล้วเนี่ย
ละเอียดไหม
ละเอียดมากเลย
ยุบไหมดูดิ
ไม่ยุบนะ
ป้าไม่ต้องใช้ cream of tartar ด้วยไม่ต้อง
อะ
cream of tartar นี่ยุบไหม
ไม่ยุบ
เนียนเนียนสวยไหม
สวยมากเลยป้าฝีมือเลย
โอเค อ่ะทีนี้ใส่พิมพ์มาใส่พิมพ์แล้วนะใส่3/4ประมาณนี้ ไปอบแล้ว
อ่ะ
ไป แต่อบนะป้าใช้ไฟ160บนล่างรองถาดเพื่อไม่ให้ก้นมันดำเนาะเอาไปเลยใส่เข้าไปเลย สุกแล้ว
โอ้ยสุกแล้ว
ขึ้นมาเริ่มเทิมเลยเห็นไหม้
โอ
อ่ะดูนะดูนะเอาถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆถ่ายแล้วนี้ถ่ายใกล้ๆดูนะมันเด้งขึ้นมามันเด้งขึ้นมาเห็นไหม
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
แบบนี้สุกแล้ว
เห็นว่ามันเด้งไหมเนี่ยมันสุกแล้วล่ะไปเดี๋ยวไปทำของตกแต่งต่อ
อย่าลืมกลับฐานด้วย
นี่กลับไปแล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้สุกแล้วนะไปทำของตกแต่งต่อ นี่เดี๋ยวเราจะทำน้ำตาลเองที่เขามีขายคือน้ำตาลฟองน้องเขามีขายแต่ป้ามีสูตรทำเองนะโอเคมาดูนี่มีอะไรบ้างนี่น้ำตาลไอซิ่งนะน้ำตาลไอซิ่งนะแล้วเราก็เอาแป้งข้าวโพดใส่ไปแป้งข้าวโพดใส่ไปแล้วก็น้ำมันใส่ไปเดี๋ยวเราทำของเราเองอ่ะทีนี้เจลาตินใครเคยทำเจลาตินบ้างเจลาตินเราต้องแช่น้ำเย็นก่อนนะเคล็ดลับนะแล้วแช่น้ำเย็นจนมันนิ่มนี่มันนิ่มเลยเห็นไหมมันนิ่มเลยเห็นไหมแล้วเราก็ไปละลายเดี๋ยวใส่น้ำไปสัก2ช้อน2ช้อนกว่าๆอ่ะไปละลายก่อนเนาะไปจุดเตาแล้วนะไม่ต้องให้เดือดหรอกร้อนนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วมันร้อนนิดเดียวมันก็ละลายแล้วเจลาตินอะ
โอ้ ละลายแล้ว
ละลายแล้วเห็นไหมแค่ร้อนนิดเดียวเองพอแล้วนะไปแล้ว
อ่า
เจลาตินละลายหมดแล้วนะเจลาตินใส่ลงไปมือป๊าล้างแล้วนะ ป๊าจะขยำแล้วนะดูนะเนี่ยน้ำตาลสูตรของเราเองป๊าได้สูตรนี้มาตั้งนานแล้วทำประกวดจนไม่รู้จะไปถึงไหนแล้ว อ้าวขยำไปอย่างเงี้ยรู้สึกน้ำจะน้อยไป
ว่า
เราก็ตักน้ำใส่หน่อยละลายเจลาตินออกมานิดนึงใส่ไป เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำตาลก้อนๆไว้ปั้นกุหลาบนะปั้นของตกแต่งอ่ะของตกแต่งทั้งหมดใช้ตัวนี้ปั้นได้หมดอ้าวอีกหน่อยนึงช้อนนึงพอแล้ว วันนี้ป๊าจะสอนปั้นกุหลาบ
อ่ะ
ปั้นกุหลาบ
มีกุหลาบอย่างเดียวเหรอวันนี้
ฮะ
มีกุหลาบอย่างเดียวเหรอวันนี้
กุหลาบอย่างเดียวแล้วก็ตีเค้กไปแล้วไงเดี๋ยวกุหลาบแล้วก็ปั้นโชว์ว่าปั้นยังไงอ้าวป๊าเอาอันนี้มาขูดหน่อย กุหลาบเอาสองสีนะสีแดงกับสีชมพูเนาะขยำมาละอันนี้ป๊ารูดออกมา แป้งข้าวโพดนิดนึงมันจะได้ไม่ติดมือ
เดี๋ยวทาแป้งนี้เลย
ใช่ไม่ให้มันติดมือสวยยัง
โอ้ยสวยแล้ว
เหมือนขนมกุ้ยช่ายยังอ่ะพอแล้วนะ
เนี่ยพอแล้ว
ป๊าจะไปใส่ถุงจะไปล้างมือแล้ว
โอเค
ใส่ถุงก่อนนี่นะต้องใส่ถุงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันแห้งหมดแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วนะแล้วอย่าให้อากาศเข้าเดี๋ยวป๊าเก็บของตรงนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวเราป๊าจะผสมเป็นสีชมพูแป้งมันใส่ไปหน่อย
เอาแป้งมันใส่ไปนิดนึงเลย
ใช่มันจะได้ไม่เป็นน้ำเยอะเดี๋ยวป๊าเอาถาดมาหลอก เพื่อมันหกมันจะได้ลงถาด สีชมพูนะเอาสองสีแล้วกันสีชมพูกับสีแดงใช่วันวาเลนไทน์อันนี้ถ้ามันติดมือเราก็แปะแป้งหน่อยๆแปะแป้งหน่อยๆมันก็จะไม่ติดมือแล้วละเห็นไหมใครมาเรียนก็ได้นะป๊าป๊าสอน
อ่ะ
ปั้นน้ำตาลสอนน้ำตาลไม่ต้องไปซื้อเขามันแพง
แบบเนี้ยนะแพง
ใช่ใช่มันแพงมากเลยโลนึงหลายร้อยแต่นี่เราทำขึ้นมาเนี่ยไม่กี่ตังค์เอง10 กว่าบาทเองพอยัง
โอ้พอแล้ว
สวยยัง
ไหนดูสีหน่อย
นี่สวยยัง
โอ้สวยเลย
ใส่ไปอย่าให้อากาศเข้าอ้าวทีนี้เอาสีแดงเนาะทีนี้เอาสีแดงนะใส่ไปเยอะๆเลยไม่งั้นมันไม่แดง
โอ้มันจะแดงเกินไปไหม
ใส่ไปนิดนึงนะให้มันแดงเถอะกลัวมันไม่แดงอย่างเดียวแหละถ้าแดงก่ำก็อย่าว่ากันนะ
โอเค
อ้าวทีนี้ปั้นอย่างนี้ได้แล้วอันนี้ก็แดงแล้วเนาะแดงพอแล้วเนาะ
เฮ้ยเนี่ยพอแล้ว
ไม่ให้แดงเป็นสันเจ้าเลย <laughs> เดี๋ยวปุ้นต้องมาถ่ายฝั่งนี้ป๊าจะปั้นกุหลาบ
อ่ะ
ใช่จะได้
โอเค
FC จะได้รู้ว่ามันปั้นมันเข้ากีบยังไงอ้าวโอเคนะใส่ถุงปึ๊บเดี๋ยวป๊าเก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยปั้นทีเดียวที่ช็อกโกแลตสีเขียวนะเดี๋ยวป๊าจะทำใบไม้นี่นะวิธีทำช็อกโกแลตก็คือดูนะจำไว้นะของป๊าเป็นเตาวิทยาศาสตร์นะมันสามารถใช้ความร้อนอ่อนๆได้300เองแล้วจำไว้ค่อยๆคลุกอย่าให้ร้อนเกินไปนะถ้าร้อนเกินไปช็อกโกแลตมันจะกลายเป็นเม็ดๆนะถ้าเราเห็นว่ามันร้อนเรายกหนีไปเลยเดี๋ยวมันละลายเดี๋ยวมันก็จะละลายหมด
อ๋อพูดก็ว่าป้าไม่เคยใช้ไฟแรงในการละลายช็อกโกแลตเลย
ใช่ใช่ใช่ใช้อ่อนสุดใช้อ่อนสุดเนี่ยแล้วนานๆเราก็ต้องยกขึ้นมาตรงนี้ใช่อย่าไปปล่อยมันยันใช้ได้ไม่ได้นะเราเห็นว่ามันร้อนแล้วเราก็ยกออกมาละลายได้เห็นไหม
เขากลัวกันเป็นก้อน ใช่
แล้วเดี๋ยว มันรู้สึกอุ่นๆหน่อยแล้วเราก็ลงไปใหม่เอาลงไปตั้งเตาใหม่ อันนี้เป็นทำเป็นใบไม้ไปตกแต่งมัน
อืม
วันนี้ทำวาเลนไทน์นะใครจะเรียนแบบก็ไปทำอ้าวทีนี้จับดูเย็นยังเห็นไหมอุ่นนิดเดียวไหมเอาลงไปใหม่มันละลายแล้วเห็นไหมบื้นเดียวมันก็ละลายแล้ว
โอ้อุ่น
วิธีทำช็อกโกแลตป๊าป๊าเคยสอนทีหนึ่งแล้วยังจำได้ไหมว่าเราจะให้มันออกจากพิมพ์ทำยังไง
เอาไว้ให้มันแข็งก่อน
เอาไปทำยังไงล่ะ
ก็เอาแช่ช่องฟิต
มันถึงจะแข็งเอาไปแช่ช่องธรรมดานี่แหละไปแช่ตู้เย็นธรรมดานี่แหละ
นะ แล้วแช่ช่องฟิตได้ไหม
แล้ว ใช้ช่องฟรีซมันแข็งเกินไป
อ๋อ
เดี๋ยวมันแตก
โอเค
ใช้ช่องใส่ช่องธรรมดานี่แหละแล้วเดี๋ยวมันหลุดออกมาเองเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันอย่าไปแกะมันนะเนี่ยละลายหมดยัง
ยังเป็นก้อนเล็กๆอยู่
หมดยังเนี่ย
เนี่ยลายมาแล้ว
หมดแล้วนะอ่ะปุ้นจับตูดที่นี่ดู
อืมอุ่นๆใช่
ไม่แทบไม่ร้อนเลยเนาะ จำไว้นะเราเห็นว่ามันละลายหมดแล้วเราก็ไปใช้
ไหนทำไม
แล้วเราก็เคาะมัน
คอมัน
ให้มันเป็นใบเห็นไหมมันเป็นใบแล้วทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันเย็นแล้วเราก็เก็บพอแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วนะต่อมามาทำอันนี้
กดทิ้งไว้ตรงนี้เลย
นี่ดูนะเอาน้ำมันเทลงไปตรงนี้นิดนึงดูดีๆถ่ายดีๆพอแล้วแค่นี้พอแล้วแล้วเราก็เอามือไปละเลงมันละเลงมือเราอย่าให้มันติดมือเราแล้วเราก็ให้มันไปติดโต๊ะนะแล้วเราก็เอามือที่เราเลอะน้ำมันนั่นแหละทำไปอย่างนี้เพื่อทำกลีบกุหลาบนะตอนนี้เราจะทำกลีบกุหลาบแล้วนะปุ้นมาอยู่ฝั่งนี้ปุ้นมาอยู่ฝั่งนี้สีชมพูก่อนนะดูนะป้าปั้นอย่างนี้นะให้มันเหลวๆแล้วก็ปั้นไป
หาลูก
ห้าละห้ากลีบ แล้วเราก็เอานี่ปิดกดมันลงไป ดูนะแล้วก็ดึงไปใหม่ให้มันตึงๆแล้วเราก็กลึงให้มันเป็นกลีบกุหลาบ ขอบต้องบางๆเลยนะมันถึงจะสวยขอบบางๆเลย
แต่ป๊าไม่กดแรงตรงกลางบ้าง
ไม่ตรงกลางให้มันนูนๆพยายามทำกลีบให้นูนๆตรงกลางเห็นไหมนะแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ให้มันเป็นเดือยอย่างนี้เอาดูนะป๊าจะทำแล้วนะป๊าจะทำแล้วนะดูนะมันเป็นอย่างนี้นะนี่หยิบขึ้นมาแปะไปแล้วก็หมุนไป
อ๋อ
นะเห็นชัดไหมเอาต่อไปกลีบต่อไปมาขึ้นตรงกลางนี่ขึ้นตรงกลางของอันนี้ความสูงเท่ากันแล้วก็ลูดไปแล้วเราก็เบ้มันออกมา
อ๋อ
เป็นกุหลาบแล้วนะทำต่อไปนะก็แปะลงไปตรงกลางตรงนี้นะแล้วเราก็ลูดปื๊ดแล้วเราก็เบ้กลีบออกไปสองข้างนะต่อไป3แล้วนะ4เบ้กลีบออกไป5ครบกลีบแล้ว5กลีบแล้วอันนี้ก็เบ้ไปหนึ่งกลีบกุหลาบอันนี้นะสวยยัง
โอ้สวยเลย
เราก็ตัดแค่นี้แหละ
อืมเป็นอย่างนี้เลย
ป้าทำต่อนะอย่างละ5กลีบพอแล้ววันนี้
โอเค
ทีนี้สีแดงแล้วนะสีแดงแล้วกุหลาบเราใช้5กลีบเราจะใช้6กลีบ7กลีบก็ได้แล้วแต่เรายิ่งเยอะมันกุหลาบมันก็บานไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ง่ายกว่าที่ไปทำอย่างอื่นแบบนี้ง่ายสุดแล้วเวลาป้าอยู่โรงแรมนะรู้ไหมปีใหม่ปีหนึ่งเราทำเป็นหมื่นหมื่นดอกเลยนะ
โอ้โห
เป็นหมื่นดอกเลยนะ
เป็นหมื่นดอกอันนี้แค่ 5 ดอก
ใช่ ได้5 ดอกคนปั้นก็ปั้นไปคนกึงกีบก็กึงไปคนไหนปั้นกุหลาบสวยก็จะได้ปั้นแล้วที่ไม่สวยก็มานั่งกึงกีบป้านี่แหละเป็นคนสั่งว่าใครจะเป็นคนทำอะไรก็อย่าลืมก็ทำให้มันตรงกลางมันนูนๆให้ตรงกลางมันนูนๆขอบบางๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วป้านานๆทำทีก็แล้วตามันสายตายาวแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นอ้าวทีนี้เราก็มาเดือยมัน เอาดูอีกทีนะทำเป็นอย่างนี้นี่หุ้มไปข้างนี้มันติดข้างนี้มันเปิดมันเปิดข้างหนึ่งเห็นไหมปิดข้างหนึ่งเปิดข้างหนึ่งต่อไปแล้วก็กลีบที่2ให้มันมาอยู่ตรงกลางของกลีบไปเลยแล้วก็เบ้ไปแถบเดียวอันนี้กลีบที่3ปุ๊บอาจจะเบ้2กลีบก็ได้หรือเบ้กลีบเดียวก็ได้แล้วแต่เราความสูงเท่ากันทุกดอกเลยนะทุกกลีบเลยนะจำไว้นะนักเรียนFC ความสูงเราให้เท่ากันทุกดอกถ้ายิ่งสูงยิ่งสูงบอกดอกมันจะบานแฉ่งเป็นแล้วเนี่ย1 ดอกแล้ว
เฮดาล่ะ
ก็หยิบวางไป
มันเป็นอย่างนี้เลย
ก็ปั้นแบบเดิมนะทำเป็นเดือยป่ะ ป๊าป๊าจะเอาไปไว้ตู้เย็นแล้วนะ
โอเค
อย่าไปแงะมันออกไม่ได้นะเดี๋ยวไว้ตู้เย็นแล้วมันหลุดออกมาเองเข้าใจนะเอาไปไว้ตู้เย็นแล้วนะ
อ่า
นี่นะหัวบีบอันนี้
อันนี้เป็นหัวบีแบบไหนเนี่ย
พิเศษพิเศษสำหรับทำคัพเค้กเลยบีบทีเดียวสวยเลยใช่รอบเดียวสวยเลยเดี๋ยวป้าเรียงเค้กก่อนเค้กเราเอามาเฉพาะ5 อันพอนะเพราะเราทำอย่างละ5 อันแล้วก็อันนี้ใส่ลงไปบัตเตอร์ครีมนะใส่เข้าไป
เราเคยทำคลิปบัตเตอร์ครีมมาแล้ว
คลิปบัตเตอร์ครีมไปดูบัตเตอร์ครีมสูตรเดียวกันป้าใช้อยู่สูตรเดียวเอาดูนะ นี่นะเอาดู ดีๆดูดีๆนี่นะ ทีเดียวพอเลยใช่ไม่ต้องไปวนหลายรอบใครทำงานตามป้ารับรองเร็วขายได้เยอะ นะนี่นะ
แค่แตะมันก็หลุดออกมาแล้ว
ใช่ใครอย่าไปบังคับให้มันออกมานะเห็นไหมอ่ะอันแรกดาบลงปั๊บ
วางงี้เลย
ใบไม้จิ้มเสร็จแล้ว
<laughs>
วันวาเลนไทน์กุหลาบลงใบไม้จิ้มเสร็จแล้วเค้กวันวาเลนไทน์กุหลาบลงใบไม้จิ้ม เดี๋ยวเราอันนี้สงสัยไม่พอ
เสร็จแล้ว
อันนี้ไม่พอ เดี๋ยวไปเตรียมถาดสำหรับประดับ
โอ้สวยเลยเฮ้ยช้อนเราเป็นอย่างนี้ด้วย
ช้อนพิเศษ
อ่ะ
สำหรับชิมเค้กถ้วย
โอ้โหนี่เรามีช้อนพิเศษด้วยเนี่ย
สวยไหม
โอ้โหสวยมาก
ใครจะมาเรียนก็มาเรียนนะป๊าป๊ามีสูตรปั้นน้ำตาลสอนนะสอนแล้วก็สอนปั้นด้วยแล้วสอนบีบกุหลาบด้วยแล้วก็สอนบีบเบญจมาศนะ
ป้าทำไมเค้กเรามันนิ่มจัง
ฮะเค้กเรามันเป็นเราตีแบบชิฟฟ่อนมันจะนิ่มนิ่มยิ่งนี่ยังไม่ได้ค้างคืนนะถ้าพรุ่งนี้มันนิ่มกว่านี้อีกนะรู้ไหมระวังนี่มันตกลงมาแล้วเนี่ยเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยใบไม้มันกินได้หมดจำไว้นะคนที่ทำคัพเค้กขายของที่อยู่บนคัพเค้กเนี่ยต้องกินได้หมดเลยนะเอาแบบกินไม่ได้มาไม่ได้นะอ้าวปุ้นกินไปป๊าป๊าอ้าวป๊าป๊าชิมนิดนึง
ทำไมเค้กเรา อ่ะ เฮ้ย ผมอยากรู้รสชาติแบบ
ฮะอร่อยไหมล่ะ
อืม
มันนิ่มนะ
กุหลาบอร่อยนะ
กุหลาบมันก็หวานหวานเนี่ย
อ่ะ
ใช่มันเป็นน้ำตาลนี่เขาก็กินกันทั้งประเทศนะใครจะเรียนก็มาเรียน
อืม อืม
คอร์สคัพเค้กกินไปเลยกินได้หมดทั้งใบไม้ทั้งดอกไม้
ไม่มีตัวไหนกินไม่ได้
ได้มีแต่กระทงอะกินไม่ได้ วาเลนไทน์มาดีเยี่ยม Happy วันวาเลนไทน์ เอาไป